คู่รักกับคู่ชีวิตไม่เหมือนกันนะ คู่รักเนี่ยอาจจะเป็นคนสองคนที่แบบรู้สึกแบบเขาเรียกว่ามี passion หิวโหยปรารถนาในตัวซึ่งกันและกัน อารมณ์นั้นมันก็เหมือนรัก คุณอาจจะไปเที่ยวด้วยกันได้นะฮะ คุณอาจจะไป ทะเลด้วยกันได้นอนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน 3 วัน 4 คืนก็ยังได้ แต่ก็ยังอยู่ในฐานะคู่รัก คู่ชีวิตมันจะไปอีกกิ๊กหนึ่ง คู่ชีวิตเนี่ยมันจะไม่หวือหวาเท่า มันมีครบทุกด้านแต่มันไม่หวือหวาเท่า คู่รักเนี่ยมันจะหวือหวา พอไปเจอในบางเรื่องนะครับ เช่นวันที่เขาเรียก bad day วันที่สถานการณ์ลำบากในชีวิตหรืออะไรแบบนี้นะครับไอความรักอย่างเดียวบางทีมันเอาไม่อยู่มันเสื่อมคลาย แต่คู่ชีวิตเนี่ยนะครับมันจะไปด้วยกันในทุกมิติขึ้นด้วยกัน ลงด้วยกัน ทุกข์ด้วยกัน สุขด้วยกัน และก็จะเห็นว่าฉากของชีวิตที่มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ชีวิตมันเดินไปเฉยๆ แต่ตราบใดที่สองคนนี้ยังมีกันและกัน ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงจะซ้ายจะขวาจะร้อนจะหนาวฝนจะตกหรือแดดจะออก ยังมีความสุขและจับมือไปด้วยกันได้ หันกลับมามองแล้วยังอุ่นใจว่าฉันยังมีเธอเนี่ยแหละคู่ชีวิต แต่คู่รักบางทีมันจะหวือหวาหวือหวาอย่างเดียว อยาก turn คู่รักเป็นคู่ชีวิตได้ มันใช้เวลานะ แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์หลายอย่างด้วย ลองเรียน 3 คอร์สสายเสน่ห์ของทาง clubgig แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคู่รักกลายเป็นคู่ชีวิตต้องทำยังไง